มาสตาร์ทละ
มึงก็ต้องกดในนี้เอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นบนซอฟต์แวร์ถ้ามันขึ้นแล้วมึงค่อยกด stream ขึ้นยัง
ขึ้นละ
อย่าพึ่งเด็ดไหนกูยังไม่เห็นจอเลยโอ้โห stream หรือคอมมึงวะ lag มากเลย ไหนอ่ะมันขึ้นจอดำเหรอ
มัน <coughs> ต้องรอก่อนปะวะ อ่ะหมุนละ
เน็ตมึงอ่ะเน็ตมึงช้ามากเสียงมึง lag มาก stream lag ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย เออมาแล้ว มึงเอา stream มาให้กูดูดิเดี๋ยวกูจะเข้า YouTube ดูอ่ะ
อ่ะ กูว่าต้องปิดไลฟ์สดไอ้เหี้ย
แล้วก็ปิดไลฟ์ Discord ไปไหนมึงส่งไหนไหนเนี่ย
ตรงในส่วนตัวแบบเอ้ยไม่ใช่มึง อ่ะส่งมาละ
เดี๋ยวอันนี้มัน stream ถ่ายทอดสดนี่หว่ามึงดูดีๆดิมันจะมีลิงก์ stream อยู่อ่ะไม่ใช่อันนี้ดิอันนี้มันเป็นสตูดิโอของมึงอ่ะ ฮัลโหล
กูหาอยู่ครับนึง
หวยมาม่ากูเย็นหมดเลยสัส
เนี่ยกูได้ละ อ่ะ <coughs> ได้ปะ
เดี๋ยวมาตามปั๊บ
เนี่ยได้ละ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะเดี๋ยวเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเดี๋ยวบอกกูบอกสวัสดีครับ
มามามา
สวัสดีครับ
ปิดแม่ให้หมดกันไอ้เหี้ย มา <coughs> ออฟสตัดอยู่ไหนวะนี่ออฟตัดกูมา normal พอ
กูบอกเลยนะว่า stream มัน delay เพราะงั้นกูจะไม่ตกใจกับมึงนะกูบอกไว้ก่อน
งั้นมึงก็ดูในนี้ซะอีแก่
เออมึงไลฟ์สดเกมแค่เกมอ่ะแค่เกมใน Discord
เออรู้ละหาอยู่ อ่ะ ได้อะ ไม่เคยเล่นเลยว่ะดูแต่พี่เอกเล่นนี้อ่ะดูไม่จบด้วย เล่นเองหน่อยละกัน เมาส์แมสซีฟแซรั่มโรงพยาบาลบ้าวะ นี่ มาถึงแล้ววะ โอ้ยมาทำส้นตีนเลยเฮ้ยโหขับรถเองว่ะ ลงรถกูไง F วะ เฮียเรียบร้อย เข้าเกียร์ P แล้วก็ออกรถ แฟ้ม ไม่รู้ โหเราต้องมาแก้ปัญหา
ถ้ามันเข้าใจยากมันก็ไปลงมาภาษาไทยก็ได้นะ
ต้องมาแก้ปัญหาที่นี่อ่ะไม่รู้อ่ะกู มาว่ะ yes อย่างไฮเทค yes มี night mode ด้วยอย่างก๊อต มาวะ อะไรแท็บ document ไม่ได้ นี่ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้กูจะเข้าไปดู พีซโฮ เลฟเมาส์ อ๋อไอสัตว์เมาส์ซ้ายยัดแม่ไปกดเมาส์ขวาไอ้นรกเอ้ย
แต่มึงจะดูรู้สึกได้เลยว่าระหว่างคนเล่นกับคนดูความรู้สึกมันแตกต่างกันไอ้เหี้ย ทำไมกูถึงไม่กล้าเดินมึงจะรู้เลย
To run hold down ล็อกว่ะ หาเข้าอื่นนะ ไม่ทางนี้ไปได้ ไม่ให้โหลดผีอ่ะเย็ดมอน เอ้ย เฮ้ยล็อกไอ้เหี้ย วินคอนเดอร์แอคทีฟยู ชู อ๋อกิ้งเมาส์เลื่อนโอเคเลื่อน เฮ้ยมีระบบเอียงด้วยว่ะ เยส เอ้า โหเมื่อกี้ไม่กระโดดเหรอ แล้วเสียงเกมอย่างส้นตีน ไปทางนู้นไม่ได้เหรอตรงนี้มัน ฟิล ไอฟิล
อ่า
ไปไหนวะไอ้เหี้ยกูหาทางไปไม่เจอวะ
ว่า
กูหาทางไปไม่
อืม เล่นก็หาไม่เจอเสียแล้ว
ออกได้ละไอ้เหี้ย เสียงเพลงแม่งสุดอ่ะบอกเลย เฮ้ยนี่ไงทางเข้า เออ แล้วมากดในหมวกเนี่ยวะกูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย กด F ไอ้เหี้ยไอ้ฟิว ที่เขาต้องการคนมาอยู่ข้างกายกูไอ้เหี้ย Yes mom
เชี่ยกูดู stream Discord ไม่ได้แม่งโคตรอะ lag มากดูยูทูบล่ะลื่น
ปิด live stream นะ
เออปิด stream
ที่ฟิวที่ภาพอย่างไม่ใช่ภาพดิแม่งโคตรเหี้ยเฮ้ย เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ สวัสดีจ้า เฮ้ยสว่างแล้วนี่หว่าเมื่อวานมัน
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
ไม่รู้เหี้ยกูก็ดุ้งอยู่ในสัส เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีถ่านแบตด้วย กดอะไรได้ไหม ได้วะ กูห้องนี้มี something ไว้เหี้ย ฮึบ
เฮ้ย
ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าเย็ดแม่ โหแล้วปิดอย่างดังเลยสัตว์ โน้ตเหรอได้โน้ตมากดอะไรวะ กดเชี่ยแล้วกดอ๋อ document Pentian claim to have progress to self directed Dream state of engine บิลลี่ถามเกี่ยวกับ สถานะของแม่ของเขาแล้ว เกี่ยวกับ มันมีการทดลองคนไข้ป่ะวะเฮีย ที่แต่กู แน่ อาจ้าไม่มีนี่หว่า ปิดประตูก่อนเพื่อความสุภาพล็อกทีนึง เฮ้ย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  เฮ้ย อันนี้รอยตีนแค่ไหนเฮียเอาตีนกูเฉย เจอ
ว่า
มึงกูเจออะ
ไม่รู้ stream delay เฮ้ยกูว่ามึงเจอ
เย็นพี่ชาย ไอ้นี่เฮียอะไรนะ เฮ้ยมันมีที่ปีนด้วยว่ะครับนึงนะ เฮ้ยตุแดกเฮียอะไรกันเนี่ย เย็ดแม่ผีช่องแอร์โอ้เชิด ที่ปวดเยี่ยวเดี๋ยวไปเยี่ยวเนี่ยเดี๋ยวมา
อย่างนี้แหละ
เจอไหมล่ะ เจอไหมล่ะ โอเคโอเค แป๊บนึงนะกูลิงก์ stream ก่อน จะ
เหงาฮะ
อะไร stream ก่อน
เฮียเหงา
มึงนะ
โอ้ยเหี้ยมึงจะโยกหลบอะไรขนาดนั้น
กูโยกกูโยกกูบอกเลยกูโยก
ไอ้เหี้ยคนตัวจริงเขาไม่โยกกันอย่างนั้นหรอก
มาเดี๋ยวกลัวไหมล่ะไอ้เหี้ย ขอให้แม่งมาซ้ายชัวร์ เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยพี่กี้ใครอ่ะ กลัวพี่แปลมา เจอแล้วนะลงมา ปลอดภัย ล็อกชัวร์ กูว่าละ สะดุ้งเลย คอยหาแม่ง M69 ใส่กูไอ้เหี้ย เดสมอนหัวกุด
เหี้ยการสะดุ้งอย่างฮาเลย
มันตายเหี้ยตรงนี้ ใช่เหรอเหี้ยเด็กนอน เอาเฮ้ยเป็นไรอ่ะช่วยเปล่า
They killed us. They got out.
ก็ได้
The variants. You can't fight them.
แค่
You have to hide.
โอเค
And unlock the main doors.
รู้เรื่อง เจอกันเพื่อนรัก
From security.
ไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยพี่ เอาเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยล็อกไหมวะ มันล็อกกูทำไมอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ย ขอความช่วยเหลือหน่อยดิ โอ้ไม่
Little pig.
เอ้าสวัสดีเพื่อนรัก เฮ้ยปล่อยกูปล่อยกู แม่งสัตว์ เฮ้ยปล่อยกูลุกเอาอีแก่นี่ใครเนี่ ย
And who are you, then?
โอ้ who are you เดี๋ยวแล้วกูก็รับ ลก เออ อ๋อ
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
God your life
You have a calling.
the calling.
โอ้เมื่อไหร่กูจะได้ไปเนี่ยโอ้แล้วกล้องกูอยู่ไหนเนี่ย New object escape asylum access security control to unlock เอาหมอให้หนีว่ะ โอ้ยที่นี่ก็อนาถเกิน เอา ที่นี่อู้งาน อะไรอ่ะ มูโค มูเมอร์คอฟ Operation เหรอ ไหนต่ออ่ะพี่เจ้ดูอยู่ปะ
ดูอยู่
ไม่แบตเหลือก้อนเดียวแล้วไอ้เหี้ย Pick up แบตเตอรี่โอเคสวยงาม มึง pick up แล้วไม่ใช่เหรอมันแบบ ตันนี้ล็อก ไปได้ปะ ไปไม่ได้ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องนี้ต้องมีฐานกูสัมผัสได้ ตายนะ ขอตายจริงนะไม่เอาตายปลอมนะ แน่มันจะลุกมาป่ะ Surprise motherfucker โอ้ย ใช่ปะแม่งคือแถบผีไปกูเข้าไปกูเจอเลย3 2 1
กูไม่รู้กูไม่เห็น
ตีไปหนึ่งทอ ครับ Project Verdict Pension Status Report for Charles Walker
ปีกได้
N พนักงาน N เนี่ย ไม่ปลอดภัยเนื่องจาก Guest Beyond State 6 Extensive Demo กิจกรรม He claimed the skin lip Skin lip ผิวแห้งเหรอผิวแห้งตายเหรอ ของเขา Oral for seem to have some เชี่ยเมื่อยตูดเลยสัตว์เอ้ยเจ๋งล่ะ เฮ้ย เฟียว
ว่า
นั่งทำอะไรวะ
นั่งกินมาม่า
แม่งเนี่ยไอ้เหี้ยมันนั่งทำอะไรวะ
กูไม่เห็น
หันไป สบายดีหรือเปล่าอาการไม่เคยรู้ บึ๊บ ฮะ ฮะนะ เอาไอ้แก่ มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เย็ดมอนหน้าอย่างกับเอเลี่ยนไอ้สัตว์ มูไปไหนต่อ
มึงก็นั่งเป็นเพื่อนพวกเขา
ห้องนี้แม่งต้อง แล้วนะ เยดมอนเข้าไปเจอปุ๊บ ปิดประตู Hey man, you want some help? Hey, are you okay bro? เฮ้ยอะไรวะ Pick up อ๋อ คีย์การ์ดเหรอ สบายดีนะ โน้ตบุ๊ก มีอะไรปะ ออกไปกูเจอแน่ ไอ้สัตว์ต้องกลับทาง โอเคถ้ามีโอกาสกลับมาใหม่เดี๋ยวกูจะกลับมารับพวกมึงอีกทีนะ ลาไปก่อนแล้วกัน ด้วยคนดีพอ แม่เยสมาตรวจทำเหี้ยอะไรสัตว์เอ้ยปล่อยกู แม่เยสเนี่ยซัดให้สัตว์ คืนได้ไหมเนี่ยเหี้ย โอ้ย กูรอทางไหนวะ คีย์การ์ดอ๋อกูกันเดอร์สตูดแหละไอ้เหี้ยไอ้โง่ อีกทีนึง
เออ
โอเค ล็อก ขยันล็อกกันจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเอาเว้ยไอ้เหี้ยเยอะเรียงไปทัน ไอ้ที่นี่ใครอ่ะ หัวระเบิดเลย แมวนะไม่ลุกมานะเฮ้ยเยสมอส ไลฟ์สดอยู่กี่เฮ้ย
เดี๋ยวไปพี่อม
What the fuck ฮะ
อย่ามาเล่นหรอก
เดี๋ยวมาสลับกับกูนะ ออกไปเจอ เห็นมึงเล่นมุกห้องน้ำกับกูปะเนี่ยถามจริงเจอ
อะไรวะ
วิทเนส โอ้โหไอ้เหี้ยส้วมแม่งกลายเป็นน้ำส้มสายชูเลย เติม เอาเฮ้ยเข้าได้เฉย สวัสดีจ้า เอาเฮ้ย เดลี มึงทำโง่อะไรของมึงอ่ะอ้าวอีแก่นี่ ยึดละ พยายามกูแล้วไง Hide in locker อ๋อให้ซ่อน ได้พี่กูจัดให้ โอ้โหเย็ดมาก บวกแล้วปะล่ะ
แล้วมึงนับผิดว่ะเหี้ย
บ่นเหี้ย อ่ะแล้วกูควรทำไงอ่ะกูก็ตายดิ เดี๋ยวเบาๆโง่จริงๆตกก็เป็นตัวประกอบ ถ่ายรูปหน่อยจ้าแชะเอาเฮียแล้วกู ใคร นั่นแน่ ที่มันมืดไว้เฮีย เพิ่มไบเน็ตจอได้วะ Document ได้อะไรมาเนี่ย Impossible Project Border remain at Project Border เนี่ยมัน remain อันตราย and
การ
ว่า
Fortnite เปล่า
ไอ้เชี่ยกูมองไม่เห็นนี่สัส ล็อกอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาละครับเราเปลี่ยนเกมดีกว่า ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
มึงก็ใช้กล้องเลย
ฮะ โหกล้องกูแบตเหลือเท่าขี้เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
มึงก็ใช้กล้อง ไม่เห็น
เดี๋ยวรอมิกกี้มาสเตอร์มาค่อยเล่นดีกว่า
เดี๋ยวนะกูบอกแล้วเพื่อนเอ้ย
แม่งหลอนด้วยไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลย
เออ
ไหนว่ามีคนมาดูป่าวะไหนดูเช็คเรตติ้งนี่เช็คเรตติ้งเยสคนดูหนึ่งคนว่ะ มึงทำโง่อะไรของมึงอ่ะ
Fortnite เปล่า
แต่ว่า ดูเห็นหน้าก่อนกัน
กูเองอ่ะ เฮ้ยคนดูสองคนนี่กัน
ใครมันเข้ามาดูวะไอ้เหี้ยมันโง่วะ
มึงจะไปด่า Fortnite เปล่า
ไอ้พีเตอร์
ว่า
หาเกมเล่นดีกว่าป่ะฮอนไหม คนอาจอยู่เยอะแล้วแบบเล่นเกมเก่าไง
ถ้ามึงจะไลฟ์มึงต้องไปไลฟ์ใน Facebook ให้เพื่อนมึงเห็นดิ
ฮะ ไม่พอไม่กูเอา
แบบ
YouTube พอไอ้อะไรกูใน YouTube พอ
ใน YouTube มันไม่บันทึกนะบอกไว้ก่อน
ใช่เหรอ
ใช่มันจะลบออก
อ้าวไม่งั้นวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องเปลี่ยนใช่ไหม
อืม ต้องทำยังไงไม่รู้อ่ะ
มาเกมเจ๊กูปรับเป็นฮอนไม่ได้วะฟิล
ได้
ปรับแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูต้องหยุด stream ก่อนวะ
อยู่ stream ก็ดีมันปรับ